ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ
สุกันโนสุมหุตโตจัสุยิต พรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาย กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตป ขินาปทาขินานิกตวานลพันตันปทางขินเนภวตุสัพพมังคลังลัง ปเทวตาสัพพพุทธามอนัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง ปเทวตาสัพพธัมมาม โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัตตาโสทีภวันตุเต
เดี๋ยวแม่มารับอันนี้จะวางได้
โอเค
วางนี่ผมวางไม่ได้ โอ้ ติดละ
รู้จักกันไหม รู้จักกันไหม เคยเห็น
ผมก็หาช่องอยู่เต็ม วันนี้คนเยอะวันนี้เทศกาลอะไร สวัสดีครับ
ฝนตกเลย
สวัสดีครับ
<laughs>
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่มนต์เราทางช่างนะพี่
อะไร
ผมนึกว่าปืนใหญ่
หลายคนนึกว่าอย่างนั้น
แล้วพี่
ตอนนั้นเขาประชุมเรื่องทหารกันทหารประจำตัวว่าที่ดาบปืนใหญ่เปล่า แต่นี่ลาบ
ลาบพี่
ปืนใหญ่ตอนนี้กำลังโต
ครับ
คนมาเนี่ย
ไม่ต้องรีบ
นมัสการนะ วิ่ง100 เมตรแล้ว
ดูสิเดี๋ยวป้าจะมานั่งทำไมครับตรงไหนที่ต้องการ
ที่นี่น่ะดี
แล้วมีรับอยู่มั้ง ถึงว่า ไปแล้วมีรับอยู่มั้ง
เต้ ก่อนนะครับ เต้ ก็ดูมันร้อนมันร้อน เข้าไปใกล้เลยยังไม่ถอยมาก็นี่ท่านอยู่กี่โมงครับ
ถึงว่า ไป
เต้ ก่อนนะครับ เต้ ก็ดูมันร้อนมันร้อนเข้าไปใกล้เลยยังไม่ถอยมาก็
แล้วมีรับอยู่มั้ง
เต้ ไว้ตรงนี้นะ
ไปตักลูกน่าลูก นี่ลูกชายครับ ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้
หมดยังครับพี่โชค ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วไปให้อาหารเต่าเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆเลี้ยงเต่าก่อน
เอามาเดี๋ยวเลี้ยงเต่า เต้มานี่ลูกทำตักบุญแล้วตักนี่ใส่นี่ก่อน ตักนี่ใส่นี่ ใส่ตักใส่นี่
เดี๋ยวแบ่งน้ำก่อนแบ่งน้ำ
เต้ตักใส่นี่ก่อนลูก
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 